คำขวัญ ลำพูน ลำพูนเป็นจังหวัดที่มีขนาดเล็กที่สุดในภาคเหนือ นับเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ เคยเป็นที่ตั้งของนครหริภุญชัย ในสมัยพระนางจามเทวี เดิมชื่อเมืองหริภุญชัย เป็นเมืองโบราณที่มีอายุประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ปี ตามพงศาวดารโยนก เล่าสืบต่อกันถึงการสร้างเมืองหริภุญชัย โดยฤาษีวาสุเทพ เป็นผู้เกณฑ์พวกเมงคบุตร หรือชนเชื้อชาติมอญมาสร้างเมืองนี้ขึ้น ในพื้นที่ระหว่างแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำกวง และแม่น้ำปิง เมื่อมาสร้างเสร็จ ได้ส่งทูตไปเชิญราชธิดากษัตริย์เมืองละโว พระนางจามเทวี มาเป็นประถมกษัตริย์ ปกครองเมืองหริภุญชัย สืบราชวงศ์กษัตริย์ต่อมาหลายพระองค์ จนกระทั่งถึงสมัยพญายีบา จึงได้เสียการปกครองให้แก่พญามังราย ผู้รวบรวมแว่นแคว้นทางเหนือเป็นอาณาจักรล้านนา คำขวัญจังหวัดลำพูน พระธาตุเด่น พระลอดขลัง ลำไยดัง กระเทียมดี ประเพณีงาม จามเทวีศรีหริภุญชัย อีกครั้งนะคะ พระธาตุเด่น พระรอดขลัง ลำไยดัง กระเทียมดี ประเพณีงาม จามเทวีศรีหริภุญชัย ต้นไม้ประจำจังหวัด ต้นจามจุรี